สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ สวัสดีตอนบรรยากาศเช้าๆพี่น้องครับ ลมเย็นสบายครับ อยู่ทุ่งไห่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องครับ อยู่บ้านสากรนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี่นะครับใหญ่จอยนะครับ มีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องโคมหนึ่งครับ เป็นลูกตัวแม่พี่น้องครับ ลูกตัวแม่ครับนี่ครับสีแดงดำเลยครับงามๆเลยพี่น้อง นะครับ แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้นะครับราคานะครับแบ่งปันครับ เปิดไว้ 42,000 พี่น้องครับ เปิดไว้ 42,000 ต่อรองได้ครับ โอ้ยราคานี่พี่น้อง 42,000 ต่อรองได้ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ ลูกเป็นลูกตัวแม่พี่น้องครับ ตัวสีแดงดำครับกำลังกินนม สีนี่พี่น้องครับสีหายากครับ งามทั้งแม่งามทั้งลูกครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับ ท้ายสูง125บวกลบครับ ท้ายสูง125บวกลบครับเป็นงัวไทยกลางครับ แม่เพิ่นเคยมีลูกแล้ว3โตครับร่วมตัวนี้ครับ ร่วมโตที่กำลังดูดนมแม่อยู่นะครับ แม่เพิ่นนิสัยดีครับพี่น้องครับกินหญ้าเก่งนะครับกินห้ำเป็นพี่น้องครับเลี้ยงง่ายครับงัวตัวนี้นะครับ เลี้ยงง่ายกินเก่งครับนะครับ แม่เพิ่นนะครับเจ้าของมันว่าขึ้นมาแล้วครับเป็นสัตว์มาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันผสมนะครับเด้อ ยังบ่ทันผสมครับรายละเอียดของแม่เพิ่นครับ ส่วนลูกสาวเพิ่นนะครับวัย2 เดือนครับพี่น้องครับ2 เดือนกว่าที่เขา3 เดือนครับ วัย2 เดือนกว่าที่เขา3 เดือนพี่น้องครับ แม่ลูกโคมนี่บ่ผิดหวังครับ เปิดไว้นะครับ 42,000 ต่อรองได้ครับ งามพี่น้องครับงัวตัวสีดำแดงครับผู้ใดชื่นชอบสีนี่พี่น้องบุ้ยสีครับ จังน้อยลูกเพิ่นติดนุ่มใหญ่ขึ้นจังน้อยนี่ผมว่างาม ขายตะลูกเกือบได้ทุนคืนนะพี่น้องครับ งัวลูกสามพี่น้องครับแม่เพิ่นไม่เคยเป็นลูกกับสามโตพี่น้อง ยังให้ลูกให้เต้าอีกหลายครับพี่น้องครับอ่ะหน้าตาครับ งัวนิสัยดีครับพี่น้องครับ โอ้ยลูกสาวงามงามพี่น้องครับ ลูกสาวงามงามเห็นไหมครับ ลูกสาวแข้งขาเพิ่นครับคอขาสีดำพี่น้องครับ ติดโบสมาครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จ่าครับเพิ่นตื่นกล่องพี่จ่านิสัยดีงอตัวนี้ เพิ่นย่านเฮาไปเฮ็ดหยังเพิ่นนะครับ เพศสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำครับ นมสีเต่าพี่น้องครับ นมสีเต่านะครับเพิ่นย่านกล่องนะครับนิสัยดีครับ นิสัยดีนะครับ ผมถ่ายครับพี่น้องครับ งัวโพนดีครับงัวโพนดี ลูกตัวแม่พี่น้องครับ อู้แม่เพิ่นครับ เป็นงัวโพนดีพี่น้องครับอ่างทองดีครับ อ่างทองดีแห้งครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จ่านะครับบ่มีหยังเด้องัวนิสัยดีอยู่ครับ นิสัยดีแห้งครับงัวเพิ่นกินเก่งครับพี่น้องส่วนลูกสาวเพิ่นนะครับ ย่านกล่องแห้ง <laughs> จมูกนะครับจมูกฝั่งขวาก็สิลึกจังหน่อยครับพี่น้องครับเบิ่งเนาะจมูกเพิ่นกับบ่น่าเกลียดหรอกครับมันก็พอดีถ่วมเชือกกันเนาะ จมูกครับ เจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดเข้าตึงครับข้างซ้ายกับปกตินะครับนิดหน่อยนะครับบ่ได้เป็นหยังครับ หน้าจะออกโบดพี่น้องครับหูฝั่งซ้ายเนาะก็ที่เจ้าก็เคย ติดแท็บหูมาครับเจาะหูให้นะครับฝั่งซ้ายเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งครับ เขาเจ้าติดแท็กหูมานะครับ เบิ่งลูกสาวพี่น้องอุ้ย สีแดงดำครับเพศสีดำเป็นงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องครับ งัวเครื่องดำครับดำครบเครื่องครับ งัวโพนดีสิพี่น้องครับ อุ้ยอ่างทองครับ ขึ้นมาแล้วนะครับรอบต่อไปก็เอาไปผสมเอาพี่น้องครับ ชื่นชอบพอพันธุ์ใดครับเอาไปผสมเอาครับ งัวโพนสิให้ลูกงามเห็นว่าพี่น้องครับ ซื้อแม่ลูกโคมนี่ไปบ่ผิดหวังครับ มันดีก็ซื้องัวทองไปตัวพี่น้องเนี่ย <laughs> บ่ต้องไปลุ้นว่าสิลูกมาสิออกสีขาวหรือสิออกตัวเถิกครับ ตัวนี้ออกมาให้แล้วพี่น้องสีแดงงามโลดพร้อมนะครับตัวแม่พร้อมนะครับ ลูกกำลังกินนมอยู่ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ กีบเล็บกีบหยังก็งามครับนมสีเต่าครับ หน้าตาแม่เพิ่นงามพี่น้องครับ งัวติดโบดมาพี่น้องครับ หลังหูเห็นไหมครับมีจอหูนิดน้อยครับ ฝั่งซ้ายนะครับ บ่แม่นตำหนิเด้อพี่น้องครับก็คือว่าเขาเจ้าเคยติดแท็กหูมาครับ ติดแท็กหูงัวมานะครับ นับเป็นงัวครับอุ้ยออกปวดพี่น้องครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ 42,000ต่อรองเลยครับแม่ลูกโคมนี่ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าพี่น้องครับ ก็อาจจะทายมือนี้นะครับ อาจจะเป็นมือสุดท้ายของปีนี้นะครับ พี่จ่าทายแล้วมือนี้ก็อาจจะเดินทางครับ ไปธุระนะครับพี่น้องครับ ปีหน้าก็จะว่ากันไหมครับ หน้าขาครับเห็นว่าสีดำพี่น้องครับ เปิดไว้นะครับ 42,000ครับแม่ลูกโคมนี่ครับลูกตัวแม่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับถ่ายสูง125นะครับ ถ่ายสูง125บวกลบครับ เคยไปดูกับ3ตัวครับร่วมตัวกำลังกินนมอยู่นะพี่น้องนะครับ ดำครบเครื่องครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ ครับกีบเล็บกีบหยังกะงามพี่น้องครับมีตำหนินะครับแม่ลูกโคมนี่ พี่จ่ามักลูกเพิ่นนะครับลูกเพิ่นงามงามพี่น้อง ลูกเพิ่นเนี่ยอุ้ยตัวสีแดงนะครับแดงแดงดำนะครับแดงดำ มันตื่นกล่องพี่จ่านะครับ นิสัยดีครับจับได้ใบได้ครับงวดตัวนี้นะครับ อุ้ยพี่น้องครับแม่ก็งามครับลูกก็งาม ลูกเพิ่นต่างมือลึงมีพี่น้องเห็นไหมครับ แข้งขาใหญ่ๆเลย อนาคตก็ใหญ่ไปอีกหนาพี่น้องครับงัว2 เดือนกว่าที่เขา3 เดือนครับ แม่เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วรอบนึงนะครับก็รอบหน้าเอาไปผสมเอาเด้อพี่น้องครับ งัวดำแดงครับผู้ใดชื่นชอบสีแบบนี้พี่น้อง อุ้ยเลี้ยงบ่เบื่อครับ จังหน่อยลูกเพิ่นก็2-3 หมื่นแล้วครับพี่น้องจังหน่อยแม่เพิ่นก็ท้องครับ ซื้อแม่ลูกโคมนี่ไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับ งัวกำลังเป็นตะเลี่ยงครับบ่ใหญ่เนาะบ่ใหญ่แห้งครับบ่น้อยแห้ง งัวกลางๆนะครับชาวบ้านมักเลี้ยงซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ อีกอย่างหนึงเพิ่นเลี้ยงง่ายพร้อมนะครับงัวตัวนี้กินเก่งนะครับนิสัยดีพร้อมนะครับ ลูกสาวเพิ่น สีแดงๆพี่น้องสีแดงดำครับ หน้าขากับติดโบสมากพี่น้องแม่ลูกสาวเพิ่นครับได้แม่แห้งครับ งัวตัวนี้ให้ลูกงามแห้งนะครับ เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ เปิดไป42,000ต่อรองได้ครับ บรรยากาศช่วง เศร้าๆพี่น้องครับ ลมเย็นว่อยๆครับ เย็นสบายแห้งนะครับ เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่านะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม